อ่ะครับผมสวัสดีครับผมนาจน้ำน้อย ก็ มีคนถามเนาะนี่ คันในคลิปจำได้ไหม เป็นรถเนาะเครื่องเป็น77เสื้อลาย ก่อนหน้านี้นะที่ออกมาเป็น77เสื้อลายเกียร์77ท้าย68ท้าย68นี่ ถามว่า คนที่เคยขับฟอร์ดเคยเล่นรถไถฟอร์ดเนาะพวกตระกูล 5,000 6,600 อะไรเงี้ยจะรู้68นี่เป็นท้ายที่ จิ๊ดจ๊าดสุดละ ถ้า ในภาษาวัยรุ่นเนาะเรียกจิ๊ดจ๊าดก็ประมาณว่ามันเป็นท้ายเฟืองไวแหละ ท้ายเฟืองไวแต่รถคันนี้มันเป็น77เสื้อลาย พ่อผมใช้ลากผันสี่มาตลอดประมาณนั้น และตอนนี้ มันก็เป็นแค่ชื่อแหละ77ที่ได้อัพไป ตอนนี้ที่มันไม่ใช่แล้วนะ คำว่า77 68อันเนี้ยข้อเหวี่ยงเดียวกันข้อเหวี่ยงเดียวกันแต่ลูกสูบคนละตัวลูกสูบ68จะเป็นลูกสูบเล็ก ลูกสูบ77จะใหญ่ขึ้นเท่า6,600ลูกความโตของลูกสูบเท่า6,600เท่า610แต่ต่างกันที่เบ้าจุดระเบิด เบ้าจุดระเบิดของ6,600จะใหญ่กว่า คันนี้ได้อัพเป็นลูก6,600แล้ว อัพเป็น6,600ปุ๊บ แล้วตอนนี้ก็เหลือปั๊มเชื้อเพลิง บางคนถามที่ผมไฟออกท่อเป็นคืบเป็นแขนอะไรเงี้ยนะ ว่า มีความร้อนมีปัญหาเรื่องความร้อนไหม รถไถเนาะเท่าที่ผมใช้มา ตั้งแต่เกิดแหละ น้ำมันจะต้องยุบ แต่ไม่รู้นะผมทำคันไหนมันก็ต้องยุบอะน้ำมันจะต้องดันออกคืออาจจะเป็นแก้วนึงหรือ2แก้วประมาณนั้น ไถภายใน1วันถ้า1วันเต็มๆนะกลางวันแดดร้อนๆเราต้องพูดถึงอากาศด้วยถ้าอากาศร้อน มันก็จะเป็นอีก step นึงแต่ถ้าช่วงไถกลางคืนอากาศเย็น น้ำก็จะไม่ค่อยดันเท่าไหร่ แต่อยู่ที่จะดันมากหรือดันน้อยแต่ถ้าดันเป็นลิตรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว ของผม คันนี้77เนี่ยที่จะดันอยู่ก็ประมาณไม่เกิน2แก้วประมาณ2แก้วแหละถ้าอากาศร้อนๆกลางวันนะ แต่ไม่ถึงลิตรหรอก ก็คือน้ำขวดไอ้ขวด700นะเกือบหมดแหละ ก็แค่ประมาณนั้น แต่ถ้ากลางวันอากาศแบบร้อนๆเลยแล้วแบบไม่ได้เปิดเติมทั้งวันเลยอัดตลอดนะดันตลอดนี่ก็ จะยุบแต่ไม่ถึงลิตรไม่ถึงลิตรแน่นอนมันก็จะยุบอยู่ประมาณนั้นแหละไม่หนีกันมาก ครับประมาณนี้ ก็เรื่องความร้อนก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้มากมายแต่มันเสียอย่างคันเนี้ย คือผมเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ ธรรมดาหม้อน้ำไทยไปแล้วถ้าเป็นหม้อน้ำเก่านอกแท้ ฟินมันจะซ้อนมันจะสลับกันมันจะทำให้ความร้อนระบายดีขึ้นอย่างคัน68อ่ะอันนั้นยังเป็น ไอ้หม้อน้ำฟินซ้อนอยู่ก็น้ำจะยุบน้อยกว่ายุบประมาณแก้วเดียวคันนู้นเนาะประมาณแก้วเดียวแต่คันนี้อยู่ประมาณ2แก้ว ต่อ1วัน ครับประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวจะมาบอกใหม่ว่า วิธีการอัพมันอัพอะไรบ้างครับ